สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเครื่องรีดไม้ เครื่องรีดไม้ตัวนี้จะมีฉายาว่า Bumblebee นะครับ เป็นตัว DEWALT dw735 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องรีดไม้ขนาด 13 นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องรีดไม้ 3 ใบมีด กล่องเนี่ยพอเวลาเรา unbox ออกมาแล้วเนี่ยจะเห็นอุปกรณ์นะครับ เป็นข้อต่อดูดฝุ่นนะครับ พวงมาลัย แล้วก็ใบมีดสำรองอีก 3 ใบนะครับ ในตัวเครื่องจะติดตั้งมาให้แล้ว 3 ใบคือ 1 ชุดนะครับ แล้วก็บนฝาเนี่ยจะมีอีก 3 ใบนะครับ พวงมาลัยที่ติดตั้งเนี่ยเราก็จะมีประแจนะครับ ประแจจะวางไว้บนฝาเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยออกแบบมาสวยงามมากครับ เหมือนลักษณะตัวเครื่องยนต์ในลักษณะฝาสูบแบบ 6 สูบนะครับ การปรับสูงต่ำได้ด้วยพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้จะใช้เสาทั้งหมด 4 ต้นนะครับ ซึ่งแข็งแรงมากนะครับ อันนี้เป็นจุดได้เปรียบของตัว DEWALT นะครับ มีการปรับระดับการกินได้ 2 ระดับนะครับ เป็นเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 นะครับ มีสวิตช์ safety ขนาดใหญ่ ใช้ลักษณะการง้างนะครับในการดึงเปิดนะครับ พอแตะเบาๆนะครับ มันก็จะปิดทันทีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบ safety ของตัว DEWALT การทำงานครับเราส่องจากตัวแผ่นรองข้างล่างให้ดูว่าเป็นสแตนเลสที่มีความเงางามค่อนข้างสูงนะครับ ด้านล่างครับจะมีลูกกลิ้ง 2 ลูกนะครับ2ชุดนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับผมแล้วก็สังเกตการทำงานของใบนะครับใบจะมีทั้งหมด 3 ใบใน 1 ชุดเลยนะครับการทำงานของลูกกลิ้งหน้าหลังเนี่ยมันจะทำให้ค่อนข้างทำงานได้ smooth และก็ราบเรียบตัวเครื่องเนี่ยจะมีลักษณะลึกกว่าตัวของ Makita พอสมควรนะครับจะเป็นเครื่องรีดไม้ตัวที่ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับณเวลานี้นะครับด้วยการรับประกันเนี่ยยาวนานถึง 3 ปีนะครับสำหรับตัว DEWALT นะครับผมรับประกันศูนย์ DEWALT ประเทศไทยนะครับตัวนี้ในราคาพิเศษนะครับเฉพาะที่บริษัทเรานะครับ 19900 บาทนะครับย้ำนะครับ 19,900 บาทนะครับแถมใบติดเครื่องมาครับ1ชุดนะครับแล้วก็จะมีใบสำรองให้ในกล่องอีก 1 ชุดนะครับ3ใบรวมเป็นทั้งหมด 6 ใบนะครับทั้งหมด 2 ชุด 6 ใบนะครับลูกค้าที่ซื้อเครื่องที่เราสามารถซื้อใบสำรองเพิ่มเติมได้ในราคาพิเศษนะครับจากราคาประมาณ 3,900 บาทนะครับเราลดให้ครึ่งหนึ่งครับเหลือ 1,900 กว่าบาทแค่นั้นนะครับลดให้ 50% นะครับเฉพาะลูกค้าที่ซื้อเครื่องที่เราเท่านั้นนะครับหากสนใจก็สามารถติดต่อ inbox ข้อความได้เลยนะครับเครื่องรีดไม้ DEWALT จะเป็นเครื่องรีดไม้ที่ตอนนี้ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับประกันสูงสุดเหมือนกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ